สกอตติชค่ะพี่
อืม
สีเขาออกทองทอง
อืม
แต่ถ้าอันนี้สี blue สีมาตรฐานของสกอตติชค่ะ อันนี้หนูขายอยู่หมื่นแปด
อ๋อ
เขาเหลือตัวเดียว
อันนี้คืออายุถึงปียังอะครับ
อืม
ยังค่ะเพิ่งสามเดือน
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่ตัวเขาใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เขาอ้วนพี่อันนี้แค่เขาอ้วนเฉยๆแต่ตัวเขาสั้นนะ
มันโตขนาดไหน
เวลาสังเกตดูดีๆตัวเขาสั้นนะเขาไม่ได้ตัวใหญ่
ไม่แล้วตัวมันตัวมันเต็มที่มันแค่ไหนอ่ะ
โอ้โหขึ้นอยู่ที่เราเลี้ยงเลยอะ
อืม
ถ้าเราอัดเยอะๆอันนี้มัน
อันนี้มันออกอ้วนเปล่าถ้าอาจจะเยอะ
อันนี้คือเดี๋ยวเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ส่วนแมวมันจะ
อืม
อันนี้คือตัวเมียอ๋อตัวผู้
อืมขน
ผู้ชาย
ขนมันหนามากเลยถ้าเกิดแม่เลี้ยงในห้องแอร์เขาจะอยู่ได้เหรอ
กินเยอะ หนูไม่ได้เลี้ยงในห้องแอร์ค่ะ
เหรอ
ใช่ ห้อง
แต่
อ๋อ
แมวหนูเป็นห้องพัดลม
เลี้ยง
เพราะว่าถ้าห้องแอร์มากเดี๋ยวเชื้อรา
แต่เลี้ยงเป็นแบบระบบปิด
ชื้น ใช่
อือหือขนมันหนามากเลยนะ
ขนสองชั้น
ดูดิ
อืม
หนากว่าแมวไทยเยอะมากเลยนะ
โหเกิดแกนมานี่
อืมพี่เลี้ยงแมวอยู่เหรอคะ
ดูดิ
เลี้ยงอยู่ค่ะโอ้เลี้ยงตัวเดียวแต่เป็นแมวบ้าน
เลี้ยงกี่ตัวคะพี่ อ๋อ
แม่จะพอดีได้เขามาเพราะว่าเขา
โดนทิ้ง
เออโดนทิ้ง
แล้ว
อืม
ก็เลยเอาเขามาเลี้ยง
เก็บเขามาเลี้ยง
หนูก็มีให้อาหารอยู่แต่ว่าแบบไม่ได้พาเข้าบ้านอะไรแบบนี้ เพราะว่าเรามีแมวอยู่แล้วเงี้ย
อืม อื
ก็ทิ้งอาหารไว้ให้
ม อันนี้ฉีดวัคซีนครบหมดหรือยังคะ
ใส่ อ่าวัคซีนเข็มแรกเรียบร้อยค่ะ
อืมเพราะที่บ้านจะเลี้ยงปล่อยแล้วพอถึงเวลากลางคืน
เขาก็จะมาเอง
เขาไม่ได้โดดไปไหนเพราะว่าทำหมันแล้ว
One get one
เขาจะเดินอยู่ในบริเวณ
อ๋อ
ดีของ
อยู่ที่บ้าน
พอถึงกลางคืน
โปรโมชั่นสุดฮอตที่ทุกคนรอคอยจาก
ก็เอาเข้ากรง
อืม
Index Living Mall Buy one get one free กับสินค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมากมาย
ไม่ดุไหมตัวที่บ้านเลยอะ
ทั้งแถม
ตัวที่บ้านดุมาก
ช็อปยังไงก็ฟิน อิ่มทุกของแถมกับเฟอร์นิเจอร์ของใช้ของแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืมแล้วตัวเนี้ยคะ
ตัวนี้สามเดือนกว่า
พร้อมรับสิทธิพิเศษจากบัตรเครดิตชั้นนำอีกมากมาย ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด
ตาเขาจะเป็น
สมัครสมาชิกจอยการ์ดวันนี้ฟรีรับคูปองส่วนลด 100 บาทเมื่อช็อปสินค้าครบ
แมวพวกนี้จะเป็นแมวตาโตเนาะแต่เขาอ้วนตาเขาก็เลยยกขึ้น
1,000 บาท
อ๋อเหรอ
อืม
ขึ้นไป
ใช่
พิเศษ เฉพาะสมาชิกจอยการ์ดใช้
ดูตาดิ
8,500 คะแนน แลกรับส่วนลด 100 บาท Index Buy one get one
อันนี้คืออายุมากกว่าตัวนู้น
อายุมากกว่าเป็นพี่ค่ะ
free ราคาดีดีของแถมฟรีเพียบ
อืมคอกเดียวกัน
ไม่ค่ะคนละคอก
24 มิถุนายน ถึง 21 กรกฎาคม
หวงตัวด้วย
ไม่ให้จับเลยอ่ะ
2564 นี้ที่ Index Living Mall ทุก
สีเขาจะเข้ม กว่า อันนี้ชอบให้
อืม
สาขา
เราเกาพุงเวลานอน
เงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนด
อืม
หวงตัวด้วย
เนี่ยเห็นไหมเขาจะกินอยู่ตลอดเวลาของเขากินไม่มีอะไรทำเขาจะกิน
อืม ดูหน้าดิ
อืม